สหรัฐก็ตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์ว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของเหล่า คนรุ่นใหม่แบบนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงกันแน่ครับ
คือผมคิดว่ามันเป็นชุดวิธีคิดแบบสงครามเย็นมากๆนะครับถ้าจะใช้สังกฤตคือเป็น
ครับ
Cold War mentality มากคือมองว่าทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่เป็นอิสระ การประท้วงในช่วงหลังในเวทีโลกไม่ได้พูดในเวทีไทยเลยนะครับ
ครับ
ในเวทีโลกเนี่ยเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของลักษณะของการประท้วง อายุของผู้ประท้วง นะครับรูปแบบของการประท้วง ซึ่งโจทย์อย่างนี้เนี่ยผมว่าเราไม่ค่อยถกในสังคมไทย สังคมไทยเนี่ยไปติดกับดัก เหมือนกับเราดูหนังนักสืบ เราอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนจัดการทุกอย่างทุกอย่างทำได้ขนาดนี้ต้องมีคนจัดการไม่มีคนจัดการทำไม่ได้หรอก ผมคิดว่าเราไม่เห็นพลังของความเปลี่ยนแปลง
ครับ
พูดง่ายๆสำหรับผมเนี่ยผมใช้เสมอว่าการประท้วงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเปลี่ยนแล้ว แล้วการเปลี่ยนใหญ่ที่สุดเนี่ยคือการมาของเสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองหรือ Yellow Vest Jacket ในปารีส
ครับ
เพราะนั่นเป็นตัวแบบที่เราเห็นอย่างเป็นรูปธรรม ของการมาชุมนุมโดยไม่มีแกนนำแล้วเป็นการออกชุมนุม จากการเปิดเว็บไซต์แล้วมีความรู้สึกร่วมแล้วฉันก็ลงถนนเพราะประเด็นที่ถูกนำเสนอ ผมคิดว่าถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะทำความเข้าใจมากขึ้นผมเชื่อว่าในอาหรับสปริงรอบแรก ก็มีอาการอย่างนั้นอยู่ คนออกมาต่อต้านรัฐบาลเผด็จการในตูนิเซียในอียิปต์หลายส่วนที่เราเห็นเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าถูกจัดตั้ง
ครับ
คนออกมาด้วยกระแสความรู้สึก ทำไมเรามักจะชอบว่าตะวันตกต้องหนุนหลังเด็กที่ฮ่องกง ทำไมเราไม่ยอมที่จะสลัดชุดความคิดแบบเดิมบ้างว่า เด็กฮ่องกงสู้กับจีนมานาน ย้อนกลับไปดูประวัติของโจชูวองย้อนกลับไปดูประวัติของตัวผู้นำในพรรคเดโมซิสโตพวกนี้สู้ตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมปลาย พวกเขาสู้พื้นฐานคือปัญหาการที่รัฐบาลจีนปักกิ่งเข้ามาจัดหลักสูตร ในโรงเรียนที่ฮ่องกง แล้วคนพวกนี้ไม่รับถ้าจะบอกว่าคนพวกนี้ไม่รับเพราะฝรั่งหนุนหลังเนี่ย ผมว่ามันไม่แฟร์กับเด็ก ผมว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ย มันไม่ใช่ตัวแบบแบบสงครามเย็นว่า วันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูรายการเราเนี่ยคงได้รับ บรรดาการส่งไลน์ที่บอกว่า เสร็จจากฮ่องกงสหรัฐจะต้องมาไทยจะต้องจัดการเพราะรัฐบาลไทยเนี่ยใกล้ชิดกับจีนสหรัฐต้องล้มรัฐบาลไทยเพื่อที่จะทำให้รัฐบาลใหม่เนี่ยไปใกล้ชิดกับสหรัฐผมว่า มันไม่เกิดประโยชน์ในทางความคิดและขณะเดียวกันไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับหน่วยงานความมั่นคงและรัฐบาลในการทำความเข้าใจกับการชุมนุมของคนรุ่นใหม่ นะครับวันนี้ เราเห็นเด็กนักเรียนที่ผมเรียกม็อบขาสั้นคอซองออก ผมถามอเมริกันจัดตั้งม็อบขาสั้นคอซองในไทย ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นประเด็นพวกนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องยอม ตั้งสติแล้วทำความเข้าใจกับสถานการณ์ชุดใหม่ๆ ทั้งหมดเนี่ยมีเรื่องเดียวนะครับ การประท้วงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันไม่มีแกนนำมันเป็นแกนนอน เป็นแกนอยู่ในแนวราบถ้าเราใช้
หลายๆประเทศเลยนะครับ
หลายๆประเทศทั่วโลกเลย และแกนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นแกนราบ ตัวที่มันขับเคลื่อนกลายเป็นประเด็น
อืม
ยุโรปชัดในลาตินอเมริกา สองพันสิบเก้า เราก็เห็น ในโลกตะวันออกกลางคลื่นอาหรับสปริงลูกที่สองก็ใช่ ทำไมคิดว่าไทยไม่ใช่
อืม
หรือแม้กระทั่งฮ่องกงเองก็ไม่ต่างกัน ผมคิดว่าคลื่นของการประท้วงในฮ่องกงเนี่ย บรรดาคนรุ่นใหม่ออกก่อนแล้วบรรดาผู้ใหญ่ทั้งหลาย ที่เห็นพ้องกับข้อเรียกร้อง จึงออก แต่กระแสเนี่ยมากับคนรุ่นใหม่ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียกร้องท่านทั้งหลายที่ชม นะครับผมพูดอย่างนี้เนี่ยต้องการเรียกร้องให้เรามีสติ ที่จะทำความเข้าใจกับการชุมนุมของคนรุ่นใหม่ในสังคมไทย อย่าคิดแต่เพียงว่าลูกหลานเราที่เปิดเวทีประท้วงทางการเมืองเนี่ย ต้องมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง นะครับต้องคิดอย่างเดียวนะครับการประท้วงไม่มีสไปเดอร์แมนเป็นใยแมงมุมที่คอยมาชักอย่างโน้นชักอย่างนี้ต้องคิดว่าวันนี้ ลงไปถึงขั้นระดับนักเรียนมัธยมปลายแล้วเนี่ยถ้าบอกมีใครชักใยเนี่ยผมคิดว่าไม่แฟร์กับเด็ก
เพราะว่ารูปแบบเนี่ยมันก็ต่างกันไปด้วยที่อาจารย์บอกว่าเป็นการประท้วงในศตวรรษที่
ต่างกันมาก
ยี่สิบเอ็ด นะครับย่อม
ผมอยากจะพูดว่าในฐานะอดีตผู้นำนักศึกษาเก่า
ครับ ครับ
ที่เคยเป็น คนจัดประท้วงจากปี หนึ่งหก ถึงปี หนึ่งเก้า ตอบได้เลยนะครับว่าต่างกับคนยุคผมมาก
อืม
แต่ทั้งหมด วันนี้ถ้าอาหรับสปริงเราใช้คำว่า Twitter Revolution หรือ Facebook Revolution เนี่ย วันนี้ในสังคมไทยผมเรียก Line Revolution
อืม
คือการประท้วงที่ถูกขับเคลื่อนโดยเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่ กลัวอย่างเดียวนะครับอีกหน่อยจะเป็น Telegram Revolution
<laughs> ผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะเป็น
ใช่ไหมครับ
Telegram แล้ว
จะเป็น Telegram เพราะเราเห็นในหลายประเทศที่เป็นรัฐบาลหน้านิยม
ครับ
ห้ามการใช้ Telegram
อืม
ตัวอย่างรัสเซียรัสเซียสู้กับ Telegram คนสร้าง Telegram ก็คือนักเคลื่อนไหวในรัสเซีย แล้ววันนี้เราก็เห็นรัฐบาลรัสเซียประกาศสู้ไม่ไหว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้ในอีกมิติหนึ่งของการขับเคลื่อน ไม่ใช่ mastermind ที่อยู่เบื้องหลังแต่เป็นประเด็นที่มันรับกับความรู้สึก ของคนที่เข้าร่วมประท้วงที่เป็นวันนี้ต้องใช้คำว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเรา ผมคิดว่าวันนี้ต้องมอง การประท้วงของคนรุ่นใหม่ ทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยผมว่าต้องเปิดใจกว้างสักนิดหนึ่ง อย่าป้ายสีเพียงแค่ว่าคนพวกนี้ทำเพราะมีมหาอำนาจตะวันตกหนุนหลังผมว่าไม่แฟร์ที่สุด
อาจารย์คิดว่ามันจะสร้างแรงขับเคลื่อนไปในประเทศเพื่อนบ้านได้ไหมครับเพราะว่าอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดีอาจารย์มองว่ามันมันมันจะเป็นไปได้ไหม
ใช่ ผมคิดว่าการเมืองในภูมิภาคในโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเชื่อมต่อกัน
ครับ
คำว่าอาเซียน Connectivity เนี่ยมันมีพลังนะ เพราะในด้านหนึ่งเนี่ยสังคมในอาเซียนปัจจุบันเนี่ยมันเชื่อมอยู่พอสมควร นึกถึงตอน สิบสี่ ตุลาที่ขบวนนักศึกษาโค่นรัฐบาลทหารได้เนี่ยมันก็มี Impact ในหลายประเทศ รวมทั้งในกรณีช่วงนั้นเนี่ยก็คือกับอินโดนีเซียที่มีรัฐบาลทหารปกครอง
ครับ
งั้นผมเชื่อว่ารอบนี้ถ้าความเปลี่ยนแปลงเกิดเนี่ยน่าสนใจ
อืม
นะครับ Bangkok Spring ที่กรุงเทพสมมุติถ้าเกิดขออนุญาตใช้คำนี้ Bangkok Spring ที่กรุงเทพ
ครับ
จะ สองศูนย์สองศูนย์ หรือ สองศูนย์สองหนึ่ง ก็ตาม ผมเชื่อว่ามี Impact กับคนรุ่นใหม่ในภูมิภาค และถ้า Bangkok Spring เกิดเนี่ยมันจะเห็นกระแสซึ่งผมพูดในหลายปีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในฮ่องกงในเกาหลีใต้และในไต้หวัน วงการผู้สื่อข่าวระหว่างประเทศเนี่ยถามเสมอว่าขบวนคนรุ่นใหม่ไทยขบวนนักศึกษาไทยเนี่ยหายไปไหน
อืม
ผมว่าคำถามนี้เนี่ยจบในปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบันนะครับแปลว่าผมคิดว่า Impact เนี่ยตอบได้เลย วันนี้มันถูกเชื่อมด้วยโลกสมัยใหม่ที่เป็นระบบโซเชียล
เครื่องมือสื่อสารใช่ไหมครับ
เครื่องมือสื่อสารออนไลน์ทั้งหลาย
ถ้าประเมินการปฏิบัติงานการทำงานของหน่วยงานความมั่นคงในการรับมือการชุมนุมอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ต้องตอบด้วยภาษาเด็กคือแกงเทโพ <laughs> วันนี้ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยตอบได้ชัดว่าผมคิดว่าหน่วยงานความมั่นคงเองถ้าไม่ปรับวิธีคิดไม่ปรับวิธีทำความเข้าใจและยังตามล่าท่อน้ำเลี้ยงตามล่าอะไรครับ
ครับ
mastermind แล้วก็ใช้วิธีจัดการม็อบอย่างที่เราเห็นในกรณีที่สยามสแควร์เนี่ยผมว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับวันนี้เราเห็นชัดว่าม็อบถ้าภาษาเก่าคนรุ่นผมเนี่ยม็อบมันผุดเป็นดอกเห็ด
อืม
แต่วันนี้ภาษาใหม่ที่เราใช้คือม็อบเป็นดาวกระจาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นดาวกระจายเนี่ยผมว่าหน่วยงานความมั่นคงแบกไม่ไหวแล้วพอม็อบวันนี้เขานัดกันครึ่งชั่วโมงก่อนการชุมนุมหน่วยงานความมั่นคงที่ไหนก็ตามไม่ทันแล้วครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่า location ในกรุงเทพเนี่ยมันถูกบล็อกด้วยของที่ใหญ่ที่สุดคือระบบจราจรของตัวกรุงเทพเองนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหลืออย่างเดียวผู้ที่เป็นรัฐบาลผู้ที่มีอำนาจในรัฐไทยต้องคิดใหม่ทั้งหมดตอบเราเรื่องเดียวโลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเช่นไรโลกของสังคมไทยก็เปลี่ยนเช่นนั้นผมว่าถ้าเราตั้งหลักคิดอย่างนี้ได้ผมว่าเราต้องปรับวิธีคิดเพราะไม่อย่างนั้นเราจะพาสังคมไทยไปสู่โลกข้างหน้าไม่ได้เลยตราบเท่าที่เราเชื่อว่าชุดความคิดเก่าเนี่ยยังสามารถขับเคลื่อนได้ชุดความคิดเก่าที่ยังมองด้วยการไล่จับอย่างโน้นไล่จับอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์เลยวันนี้เราเห็นชัดสมมุติเอากฎหมายมาเป็นตัวไล่จับม็อบไม่ได้หยุด ม็อบไม่ได้หยุดเท่ากับตอบว่าการประกาศใช้กฎหมายพิเศษเป็นการประกาศใช้กฎหมายพิเศษที่มีวลีต่อ คำหนึ่ง
ที่มีความรุนแรง
ที่มีความรุนแรงซึ่งเราไม่เคยเห็นแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
ครับ
นะครับยกเว้นแต่จะบอกว่านี่เป็นวลีเลี่ยงของการประกาศภาวะฉุกเฉิน นะครับก็แปลว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ถ้าคิดจะแก้ปัญหาใหม่ ต้องการความคิดใหม่ต้องการเครื่องมือใหม่ ผมคิดว่ากับปัญหาใหม่สู้ด้วยวิธีคิดเก่าสู้ด้วยเครื่องมือเก่าผมว่าไม่ชนะ
อืม
นะครับผมว่าโจทย์นี้แหละท้าทายพวกเราทั้งสังคม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดอย่างนี้ผมว่าข้อดีมีอย่างเดียว แปลว่าวันนี้ทุกคนยอมรับไหมว่าการเมืองไทยมีปัญหาในการเมืองไทยที่มีปัญหาเนี่ย อาจจะต้องนั่งลงคิดด้วยกันจริงๆและคิดด้วยการเปิดประตูให้มีเสรีภาพในการคิด ไม่ใช่คิดแต่บอกว่าฉันปิดประตู แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอกว่าคิดได้แต่ปิดประตูเนี่ยผมว่ามันไม่มีเสรีภาพในการคิดเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะเปิดรับชุดความคิดใหม่ๆและอาจจะต้องยอมปรับ วันนี้สังคมไทยมาถึงจุดไม่ปรับตัวไม่ได้ ความอยู่รอดของสยามในอดีตทั้งหมดตอบได้เรื่องเดียวนะครับ เพราะสยามปรับตัว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยุคอาณานิคมยุคสงครามอะไรทั้งหลาย
ครับ
วันนี้ถ้ารัฐบาลไทยในอดีตไม่ปรับตัวยุคสงครามคอมมิวนิสต์ ผมว่าโจทย์ชุดนี้ก็จบอีกแบบ